มาครับพี่น้องพาเบิ้งนี่นะงานสีคุณภาพ ลูกค้าเอารถไปเฮ็ดสีเบิดมาหมื่นกว่าบาทนะแล้วก็ขายให้อ้ายเลยทำไมถึงขายอยากรู้ไหม
อืม ครับ อยากรู้มาก
เพราะว่าเขาทำมาหมื่นกว่าบาทได้งานคุณภาพ <laughs> ดูสีรถนะประตูอีกนึงสีขาวๆ
อ่า
ประตูอีกหลังนึงสีเหลืองๆนี่แหละเขาเรียกว่างานคุณภาพ <laughs> คุณภาพครับแก้วนะเฮ็ดมาเบิดหมื่นกว่า
เออ ครับแก้ว
นะลูกค้าขับมาศูนย์แห้งปิดประตูรถปึ้ง
อืม
ขายครับ
ครับ ขายทุกราคา
<laughs> ขายถึงราคาไอ้เสมซอยซื้อเนี่ยมันโอ้ยข่อยศูนย์ข่อยบ่ถือคิงแห้งมันเอารถไปเฮ็ดสีนะไปเฮ็ดมาได้สองสีมัน
ครับ อืม เออ
นะประตูหลังนึงเหลืองๆประตูหน้าขาวๆ
อืม
นะเจ้าของเขาศูนย์หลายเขาได้ขายรถเลยเบิดหมื่นกว่าบาทนั่นบอกไอ้เสมฟังนะไอ้เสมก็เลยรับซื้อไว้นะมาเบิ่งกันว่ารถคันนี้มีการเฉี่ยวชนหนักบอรถมันมีปัญหาอย่างเจ้าของทำไมตัดสินใจขายง่ายจัง
อืม
นะหรือว่าเป็นเพราะอารมณ์ร้อน
อืม
หรือว่าเป็นเพราะบ่ถือคิงกับอู่สี
เดี๋ยวมื้ออื่นมักซื้อคืน
<laughs> เพราะใจเย็นเลยวะ
เออว่าใจเย็นแล้ว
<laughs> ก็เลยขายให้อ้ายเลยมื่อนี้เปิดราคาขายถูกๆขวัญใจคนจนขวัญใจลากยางวดเดือนละ 3,000 ตลอดสัญญา
3,000
3,000 ตลอดสัญญาไปเลยกับนะมาสด้านะรถเก๋งเล็กนะงวดเดือนละ 3,000 ปี 2013 เกียร์ออโต้ด้วย
อืม
เรื่องสี เรื่องหวี <laughs> ไว้ใจไอ้เสียมเดี๋ยวไอ้แก้งานให้เอาดูเลย ยางปี 2020 เท่าไหร่22ป่ะ
อืมแม่นบอก
นะลูกค้าเพิ่งจะไปเปลี่ยนมาดิเราบอก
เออนั่นยางใหม่
ยางปี 22เลยลูกค้าเพิ่งจะไปเปลี่ยนมานะเราติแค่นี้แหละ นะสร้างสีแล้วคุณงานคุณภาพแห้ง
ครับ
นะอันนี้ได้สีขาวแน่นี่สีเหลืองๆแน่
อืม
นะคุณภาพครับแก้วหมดไปหมื่นกว่า
โอ้ย
<laughs> อู้ไหน
อย่าบอกอย่าบอกอย่าบอก ครับ
ไม่100,000 โลเกียร์ออโต้ทะเบียนมีอยู่นี่
อืม
นะ
ไม่ใช่รถผีนะ
ไม่ใช่รถผี <laughs> มาดูรอบคันแล้วมาดูกันว่ารถคันนี้มีเฉียวชนไหมหรือว่าไปเคลมสีมาเฉย อาร์คเดิมครับ ไม่ได้คว่ำมานะรถสวยๆ
ครับ
ประตูเดิมหมดครับ นะเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ อาร์คเดิมครับ
ครับ
สวยฟิล์มร่อนๆฟิล์มลอกๆก็จะมีแค่เรื่องติเรื่องสีนั่นแหละ
รถไม่เฉี่ยวไม่ชน อืม
นะแล้วก็มีรอยตรงนี้หน่อย เดี๋ยวเก็บงานให้ เปิดตรงไหนปะ
มันเป็นเซ็นเซอร์ครับพี่ มันเป็นเซ็นเซอร์หรือเซ็นทรัลล็อก
โคตรถูก โคตรถูกเลยประเทศไทยวัยรุ่น เปิดทางดากวะ
อืม เปิดยังไง
จัก
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ขึ้นไหม พอดีปบกุลนึงก็ขึ้นแล้วนะ
เออ
แล้วทำไมไม่ขึ้น สร้างแมวนะ <laughs> เดี๋ยวเฮ็ดให้ อ้าวฟรีดาวน์กับค่างวด 3,000 ตลอดสัญญาเอาไปวัยรุ่น นะยางปี 2022 จ้ะ
อืม
นะเดี๋ยวงานสีเดี๋ยวไอ้เสียมแก้ให้ใหม่
แก้ใหม่แก้ใหม่
นะแก้ให้ใหม่ นะ
เดี๋ยวไอ้เสมแก้ผ้าโชว์ด้วย
<laughs> นะหัวน็อตเดิมโอเคครับ โอ้โหออโต้ นะยาง 2022 แม็กมีรอยเดี๋ยวเก็บงานให้
อืม
โคตรถูกเลย นะโมยมืออื่นไอ้เสียม คอยเปลี่ยนใจไปนอนคิด
เปลี่ยนใจแล้ว
ใส่อารมณ์ห่อนน้อยนึง <laughs> คอยมาขายได้ <laughs> บ่ได้เด้อบ่ได้เด้อคอยขายให้ลูกค้าคอยไปแล้วจะยังมาขอซื้อคอยจังเดียวเนี่ย
ขอคืนเด้อ
<laughs> น็อตเดิมครับฝากระโปรงมีห้อยถอดมามีการเคลมสีมานะแต่ว่าพวกเบ้าโซกพวกอย่างอาร์คเดิมก็ถือโอเค
เดิมหมด อืม
เรื่องสีไว้ใจอ้าย สบายใจได้ นะฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนโคตรถูกกับค่างวด 3,000 กว่าตลอดสัญญา มาสด้าปี 13 เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้านะวิธีการจองครับ แอดไลน์กันที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์แอดเข้ามาส่งบัตรประชาชน เบอร์โทรที่อยู่เข้ามา 3 อย่างแค่นั้น เดี๋ยวอ้ายเดินเรื่องให้ นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่ง จะขายรถซิ่ง ขายรถบ้าน บริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเชิญครบวงจร นึกถึงอ้ายครับ เดี๋ยวอ้ายจัดให้ช่วยทุกคัน ดันทุกเคส ส่งฟรีฮอตหน้าบ้านครับพี่น้อง พิมพ์คำว่า
สุดครับพี่เสม
พิมพ์คำว่า
แจ๋วครับพี่
พิมพ์คำว่า
จวดอีกแล้ว
พิมพ์คำว่า
พี่เสมจัดให้
พิมพ์คำว่า
ผมอยากเป็นหนี้กับพี่เสม
แชร์ไปวัยรุ่น แก้ว